Hey yo, what up, Thailand? This is real life. It's the motherfucking real world, you know what I'm saying? Huh. Yeah, fuck the real world, motherfucker.
Hey yo yo อ๋อ Check it out. ในขณะที่บางคนคิดชีวิตมันสู้ยาก ยังมีบางคนที่สู้ไม่ถอยไม่ค่อยจะพูดมาก
โอ้โฮ
ในขณะที่บางละครแต่งตัวกันวูบวาบยังมีบางคนไม่มีเสื้อผ้าไม่กล้าจะสู้หน้า ในขณะที่บางอารมณ์คนอยากเป็นผู้สร้างสึกนอนอยู่บ้านอาสาสมัครตัวเองเป็นผู้จ้าง
โอ้โฮ
ในขณะที่อยากจะช่วยยกพวกเป็นผู้กล้า แต่เสือกเอาเปรียบเหยียดคนจนกลายเป็นผู้ฆ่า บางคนก็ยกตัวเองเป็นใหญ่แล้วพูดว่าที่ผมออกมาจากการปัญหาเพราะอยากจะกู้ชาติ
ทำงานดีจังวะ
ในขณะที่พูดไม่ทำจนกลายเป็นพูดพร่ำและใช้วาจาและคำขู่ในใครจะสู้ข้าในขณะที่คนเสนอจะคอยดูลูกบ้าน
โอ้โฮ อ๋อ เฮ้ย
แต่เสือกหยิบฉวยผู้คนให้มาเป็นลูกจ้าง ในขณะที่บางคนยังทำตัวลุ่มล่าม แต่ดันเสนอตัวเองให้ใหญ่ให้กลายเป็นผู้ว่านี่แหละ
เปล่าพี่ อย่าหลุดอีก
โอ้โฮ
ชีวิตมันก็แค่ในขณะ นี่แหละชีวิตมันก็แค่บางจังหวะ นี่แหละชีวิตมันต้องมีอุปสรรคบ้าง นี่แหละชีวิต นี่แหละชีวิต นี่แหละชีวิตมันก็แค่ในขณะ นี่แหละชีวิตมันก็แค่บางจังหวะ นี่แหละชีวิตมันต้องมีอุปสรรคบ้าง นี่แหละชีวิต นี่แหละชีวิตอ้อบางคนก็บ่นว่าเหงาว่าอยากมีคู่บ้าง พอมีก็บอกให้เธออย่าวุ่นเถอะเอ้ยอย่าจุนจ้าน บางจังหวะทำได้แค่ชอบบางคนในรูปภาพ
พระเอกอุ้ย โอ้
และบางอาการไม่ไหวระบายจนกลายเป็นรูปวาด
โห โอ้
ในขณะบางคนอยู่ใต้ผ้าห่มที่นุ่มมาก ชีวิตบางคนก็เอาแต่หลบตำรวจในพุ่มหญ้า ในบางจังหวะจะง้อจะหงอยเลยพลอยเป็นงุ่นง่าน จะหมัดจะมวยจะไม้ก็ได้แต่กลายเป็นซุ่มซ่ามโอสคูลบนหัวกูมีโพกผ้า
ชิบหมด
บางคนเป็นแถบสตาร์ที่คอยังขาดในโซ่ล่าม อยู่ในห้วงที่เทวดามาขึ้นกันทั่วหน้า และมาทั้งมือมาทั้งเท้าเข้าทุกท่วงท่า บางคนนี่แม่งก็หวังจะพึ่งแต่โชคลาภยังมีบางคนที่แม่งได้โชคแต่ก็ยังโลภมาก ในขณะที่คนที่พูดก็อยากจะพูดมาก ไอ้คนที่ทำไม่ก็ไม่พูดนั่นลั่นเลยโคตรป้านี่แหละชีวิตมันก็แค่ในขณะ นี่แหละชีวิตมันก็แค่บางจังหวะ นี่แหละชีวิตมันต้องมีอุปสรรคบ้าง นี่แหละชีวิต นี่แหละชีวิต นี่แหละชีวิตมันก็แค่ในขณะ นี่แหละชีวิตมันก็แค่บางจังหวะ นี่แหละชีวิตมันต้องมีอุปสรรคบ้าง นี่แหละชีวิต นี่แหละชีวิตอ้อ